สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ วันนี้นะคะพามาชมเป็นไซส์ถุงเบอร์สิบห้านะคะ ต้นพันธุ์ไซส์กระโดงสวยมากเลยนะคะ ลำต้นโตมากนะคะสำหรับชุดนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ ดาวมีชุดแนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเป็นไม้เลี้ยงแดดนะคะ ไม้เลี้ยงแดดตลอดเลย ไม้ชุดนี้ลำต้นโตมากสวยมากนะคะ หมอนทองนนท์นะคะ ไซส์กระโดงถุงเบอร์สิบห้านะคะ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าขึ้นไปนะคะ ไซส์ความสูงหนึ่งเมตรห้าขึ้นไปนะคะทรงพุ่มกว้างมากนะคะลำต้นโตเบลเลอร์เบล่าเลยนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง แนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ วันนี้เรามาขายเปิดราคาขายครั้งแรกเลยสำหรับชุดนี้นะคะ ถุงเบอร์สิบห้าไซส์เมตรครึ่งขึ้นไป ไซส์กระโดงทั้งหมดเลยนะคะลำต้นโตๆพุ่มกว้างๆกันแบบนี้เลย ต้นละแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จากห้าร้อยบาทนะคะ เราไม่ขายเราขายแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ต้นพันธุ์ชุด สวยสมบูรณ์แข็งแรงราคาถูกแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจปลูกแนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการปลูกนะคะ ต้องการสั่งซื้อก็ แอดไลน์นะคะ เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิป สั่งซื้อทางไลน์จากแอดมินได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนที่ต้องการที่จะเดินทางมาคัดต้นไม้เองหน้าร้านนะคะ แวะมาได้ทุกวันร้านเปิดวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์หนึ่งวันเปิดแปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ มีต้นไม้พันไม้ทุกชนิดแล้วก็สายพันธุ์ทุเรียนมีสามร้อยกว่าสายพันธุ์นะคะ ตอนนี้เป็นทุเรียนต้นใหม่ทั้งหมดเลยต้นพันธุ์สวยมากนะคะไซส์ถุงเบอร์สิบห้าแบบนี้ก็เป็นต้นใหม่นะคะ ชุดใหม่ล่าสุดที่เรา เพิ่งเปลี่ยนถุง รากไม่ขดแต่ พร้อมปลูกนะคะ ด้านในนะคะ ระบบรากเต็มถุงพร้อมปลูกลำต้นโตโคนต้นโตๆกันแบบนี้เลยนะคะ ไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้คือไม้สวยที่สุดที่เรามีอยู่เลยนะคะ ไม้เกือบโคนลำต้นเกือบเท่าข้อมือเลยนะคะ สวยทุกต้นสำหรับไม้ไซส์นี้นะคะ ลูกค้าสามร้อยบาทหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อให้ทันนะสำหรับใครที่ต้องการปลูกหมอนทองนะคะ แนะนำชุดนี้เลยสั่งซื้อให้ทันนะคะ ชุดนี้หมอนทองนนท์สวยมากนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ หมอนทองนนท์สวยมากนะคะสำหรับชุดนี้ พอดีเป็นหวัด ฝนตกนะคะ ตอนนี้ภาคใต้วันนี้ก็ตกตกทุกวันเลยนะคะ อ่า ชุดนี้เดี๋ยวจะให้ดูโคนต้นนะคะ ดูโคนต้นเลย ลำต้นแบบโตมากนะคะลำต้นแข็งแรงลำต้นบึกเลยนะคะ โคนต้นเนี่ยเกือบเท่าข้อมือแล้วนะคะ โตมากชุดนี้สำหรับไม้ big size แล้วนะคะ ชุดนี้ นะลูกค้าดูนะคะ ดูทรงพุ่มนะคะ น้องสวยมากชุดนี้นะคะ สวยที่สุดที่เรามีเลย ทุเรียนหมอนทองนะคะ ชุดนี้คือไซส์ที่แบบโคนต้นโตลำต้นโต พุ่มกว้างๆกันแบบนี้เลยนะคะ นะคะ ใบอะไรคือสวยทั้งหมด ชุดนี้สวยที่สุดด้วย ใบแก่จัดนะคะกำลังเริ่มแทงยอดนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวแตกยอดนี้ขึ้นไปก็จะได้สองเม็ดแล้วนะคะสำหรับไม้ไซส์นี้นะคะ ดูพุ่มกว้างนะคะ สวยมากเลย ชุดนี้นะคะเรามีไซส์นี้เลยนะคะ ทรงนี้ไซส์นี้ชุดนี้เรามีหมอนทองนะคะ แล้วก็มีหมอนทองนนท์นะคะ มีหมอนทองต้นดำนะคะ แล้วก็มีอ่ายาวลิ้นจี่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เราก็มีสำหรับไซส์นี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้ชุดสวยของเรานะคะ big size เลยสำหรับชุดนี้นะคะพุ่มสวยมากนะคะ สวยทุกต้นไม่มีต้นไหนไม่สวยเลือกไม่ถูกเลือกไม่ออกกันเลยจริงๆสำหรับชุดนี้ ลูกค้าดูทรงพุ่มนะคะ สวยแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ราคา สวยมันอาจจะหาได้ราคาถูกแค่สามร้อยบาทเองนะคะ ไซส์เม็ดครึ่งขึ้นไปนะคะ หาไม่ได้ราคาถูกแบบนี้นะคะ ลูกค้าดูนะ ดูโคนต้น เดี๋ยวเราให้ดูตั้งแต่โคนต้นถึงปลายยอด อันนี้เป็นโคนต้นนะคะ อ่าลำต้นแล้วก็กิ่งกระโดงทั้งนั้นเลยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่เราคัดอย่างดีเลยนะคะ สวยพหาดเลยสำหรับชุดนี้ไม้ชุดนี้สวยที่สุดนะคะ สวยที่สุดที่เรามีเลยสำหรับไม้ชุดนี้ใครสนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ ยาวลิ้นจี่หมอนทองต้นดำชุดนี้เป็น big size นะคะ ชุดนี้เราเปิดพร้อมกันทั้งสามสายพันธุ์ เปิดขายพร้อมกันเลยนะคะ ไม้ไซส์เดียวกันถุงเบอร์เดียวกันนะคะ เปิดทีเดียวสามสายพันธุ์ขายเลยนะคะ มีจำนวน สองหมื่น ต้นนะคะสำหรับหมอนทองนนท์ยาวลิ้นจี่เรามี หนึ่งหมื่น ต้นนะคะ หมอนทองต้นดำมี หนึ่งหมื่น ต้นนะคะสำหรับไม้ชุดนี้เลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แอดไลน์เบอร์ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย หรือว่าโทรเบอร์กลองเข้ามาสอบถามละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ บริการจะส่งทั่วไทยทุกวันนะคะ จะส่งแบบแพ็คลงกล่อง ชุดนี้ถ้าแพ็คลงกล่องอะนะคะ หนึ่งกล่องจะใส่ได้แค่สองต้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม้อะพุ่มกว้างมากนะคะ ลำต้นโตมาก อยากให้ลูกค้าส่งแบบกล่องไปรษณีย์นะคะ เพราะว่ากล่องไปรษณีย์อะมันจะได้แบบแผ่กิ่งได้นะคะ ไม้ชุดนี้อะเป็นชุดที่แบบกิ่งกว้างมากนะคะ อ่า ระยะเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบหนึ่งเมตรนะคะ คือกว้างจริงๆนะคะ ชุดนี้ไม้ กิ่งกว้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อแพ็คลงกล่องหนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะ หนึ่งกล่องไปรษณีย์ใส่ได้อยู่ที่ สี่สิบห้าสิบต้นนะคะ ไม่เกินห้าสิบต้นถุงเบอร์สิบห้านะคะ เนี่ยสวยมากทรงสวยมากไม้พุ่มสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูยาวลิ้นจี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยาวลิ้นจี่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นหมอนทองนนท์นะคะ เดี๋ยวยาวลิ้นจี่จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ คลิปนี้เอาเป็นหมอนทองนนท์ก่อนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ไม้สวยๆราคาถูกๆแบบนี้นะคะ ไซส์เม็ดครึ่งขึ้นไปนะคะ แค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พุ่มสวยมากนะคะ พุ่มแบบสวยมาก ไม่ถึงเม็ดครึ่งประมาณเม็ดสามเม็ดสองก็มีนะคะ เนี่ยแต่ว่าเม็ดสามเม็ดสองก็คือพุ่มแบบเขาจะกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ อันนี้ก็อยู่ประมาณเม็ดสามลูกค้าดูพุ่มนะคะ เดี๋ยวดาวให้ลูกค้าดูพุ่มเม็ดสาม อันนี้คือเม็ดสามสวยมากนะคะ ลูกค้าสวยที่สุดเลยเม็ดสามนะคะ ดูนะคะเม็ดสามถึงเม็ดห้าถึงเม็ดเม็ดครึ่งขึ้นไป แต่เม็ดสามมันมีบ้างไม่กี่ต้นนะคะ มีไม่เยอะแต่ต้นไหนที่เม็ดสามก็สวยมากเลย ลูกค้าดูยอดนะคะกำลังแทงยอด สวยมากเลยนะคะ พุ่มสวยมากไม้ชุดนี้สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ สวยมากนะคะรีบซื้อก่อนหมดเนาะชุดนี้ไม้สวยไซส์เล็กกว่านี้ก็มีนะคะไซส์ต้นละหนึ่งร้อยบาทก็มีนะคะ เรามีหลายไซส์หลายสายพันธุ์ให้ลูกค้าเลือกกันเลยนะคะ ไซส์หนึ่งร้อยบาทเราก็มีแคระอินโดก็มีนะคะตอนนี้ฝั่งนี้จะเป็นยาวลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ วันนี้ก็ดูเป็นหมอนทองนนท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสอบถามได้ มีบริการส่งทั่วไทยนะคะ แบบแพ็คลองกล่อง แบบกล่องไปรษณีย์รถกระบะหรือรถหกล้อแล้วอยู่ที่จำนวนต้นกันเลยนะคะ ไม้ชุดนี้เปิดขายวันนี้วันแรกแล้วก็มีเยอะนะคะ ตอนนี้กำลังมีเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวลงคลิปปุ๊บก็จะมีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อ เรื่อยๆ ลูกค้าที่สนใจก็รีบสั่งเข้ามาด่วนเลยนะคะ